ครับ สวัสดีครับ ตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเตานะครับ พอดีผมก็ได้ทำการเปิดฝาไปนะครับ เราจะมาดูข้อแตกต่างกันนะครับเนาะ ระหว่างท่อกลม กับท่อเหลี่ยมนะครับ ว่าถ่าน มันจะดีเหมือนกันก่อครับ อันนี้ผมก็ใส่ไม้นี่ผมก็ได้ทำการเผามาสามครั้งแล้วครับ ก็ ผมก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีข้อเสียคนละอย่างนะครับ ข้อเสียคือผมคิดว่าเหล็กท่อสี่เหลี่ยมเนี่ย มันจะเสียเร็วครับ ผมคิดว่าจะอั้นนะครับ แต่เราก็ลองดูท่อกลมอยู่นะครับเนาะ ว่ามันจะใจ๊ได้เมินขนาดไหน อันนี้ก็ความหนา 3.2 มิลครับ เป็นเหล็กม้วนครับ นี่คุณภาพของถ่านนะครับ ทุกๆ ก้อนครับ นี่เราก็มาดูของท่อสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ใจ๊ได้ดีเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ดูท่อนใหญ่นะครับ ผมจะหักตรงไหนให้ดูนะครับเนาะ ครับ วันนี้ผมก็จะได้ทำการบรรจุถุงนะครับ ส่งลูกค้านะครับ ใส่ท่อสี่เหลี่ยมนี่ก็เริ่มมีอาการแล้วครับ เริ่มยุบไปพ่องแล้วครับ เริ่มมีอาการนะครับ ตี้ผมจะสั่งมาใหม่ก็คือสั่งของอ้ายทวีนะครับ ในทางยูทูบนะครับ เป๋นท่อประปา ท่อกลมนะครับ เดี๋ยวนี้ก่ำลังเซาะสตางค์อยู่ <laughs> เซาะตังค์ขายถ่านซื้อท่อใหม่นะครับ เปลี่ยนไส้ใหม่นะครับ ก็มันก็ต้องได้แก้ทั้งระบบนะครับ จากฝาสี่เหลี่ยมก็ต้องทำหื้อเป๋นฝากลมนะครับ ท่อกลมนะครับเนาะ ก็สั่งทำเอานะครับ โดยใจ๊เครื่อง CNC นี่กะ เปิ้นว่ากั๋นนะครับ เครื่องตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับเนาะ สั่งทำ แผ่นละ 50 บาทครับ ความหนาของเหล็กก็ประมาณ 2 มิลนะครับ แผ่นละ 50 บาท ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ ติดต๋ามต๋อนต่อไปนะครับเน่อ ครับ สวัสดีครับ